จะหักอื่น ขืนหักก็จักได้ หักอะไรนี้ไม่หลุดสุดจะหัก สารพัดตัดขาดประหลาดนัก แต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจ สวัสดีอีกครั้งนะครับผมหลอดบางพูนนะครับ วันนี้เหมือนเดิมผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ เป็น สุดยอดรถบรรทุกขนาดกลาง FRR 210 แรงม้า รุ่นนี้จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ มีอยู่ 2 ขนาดของเครื่องยนต์ 190 แรงม้ากับ 210 แรงม้า ส่วนคันนี้เป็น FRR 210 แรงม้านะครับ ขนาดความยาว ของตัวกระบะหรือพื้นที่การบรรทุกนะครับ 6.5 เมตรนะครับ เดี๋ยวลักษณะการต่อกระบะของคันนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าต้องการที่จะไปบรรทุกในส่วนของเหล็กอลูมิเนียม นะครับซึ่งต้องใช้รถที่มีความยาวขนาด 6.5 เมตร ซึ่งพอดีกับขนาดของสินค้าที่ลูกค้าจะเอาไปส่งนะครับ การต่อตัวถังแบบนี้เราเรียกการต่อตัวถังแบบนี้ว่าเป็นกระบะ คอกแป๊บน้ำ นะครับลักษณะจะสวยงาม เราติดตั้งให้พร้อมนะครับ ทั้งอุปกรณ์ต่างๆครบถ้วน ตามกฎหมายของจราจรนะครับ ทีนี้ ข้อดีข้อเด่นของรุ่นนี้เป็นยังไง เป็นรถที่ขนาดแรงม้าอยู่ระดับกลางๆนะครับ ประหยัดน้ำมัน นะครับ แล้วก็ <laughs> พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ 6.5 เมตรนะครับ ผมพามาดูชมกระบะนะครับ กระบะตัวนี้จะสังเกตว่าด้านข้างนะครับ สามารถเปิดได้ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้สามารถเพื่อความสะดวกในการขึ้น ลงสินค้านะครับ ในขณะที่สินค้าที่มีความยาวประมาณพอช่อง นะครับ อันนี้ผมเสริมมาให้ลูกค้านะครับ ทุกรุ่นนะครับ เราสามารถเปิดได้ทั้ง 4 ด้านเลย นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมด้านท้ายอีกนิดนึงนะ ตามมาเลยครับ ด้านท้ายเหมือนเดิม กับ NLR 130 แรงต่อกระบะคอกที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ จะมีในส่วนของเหล็กรางรถไฟ เพื่อไว้ในการเปิดรองรับน้ำหนักในการขึ้นสินค้านะครับ อันนี้เวลาเปิดกระบะลงมาปุ๊บ ตัวนี้จะมีเหล็กรองรับพอดีนะครับ สำหรับผู้ประกอบการหรือลูกค้าท่านใดที่ชอบรถรุ่นนี้นะครับ inbox หรือโทรสอบถามทางหลอดบางพูนได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของแคมเปญ ของผลิตภัณฑ์ของรุ่นนี้นะครับว่ารุ่นนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนได้บ้าง นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับแล้วก็เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ รถบรรทุก ISUZU นะครับ แคมเปญนะตอนนี้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าที่มีรถอยู่ในกิจการอยู่บ้างแล้วนะครับมีรถที่วิ่งงานอยู่บ้างแล้วนะครับสามารถดาวเริ่มต้นได้ที่ 5% นะครับผ่อนนานสูงสุด 72 เดือน หรือ จะเลือก รับเป็นขับฟรี 90 วันตัวนี้เรายังมีให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ และพิเศษสุดนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเสียดอกเบี้ยไม่เยอะนะครับเรามี ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ 2.99% ในอัตราการดาว 25% ผ่อนนาน 48 เดือน นะครับอันนี้เป็นแคมเปญพิเศษจริงๆและฝากไว้นิดนะครับ ISUZU นะครับ FRR 210 แรงคันนี้นะครับ เป็นรถที่ เป็นเรียกว่าสุดยอดรถบรรทุกขนาดกลางจริงๆนะครับผมฝากไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับเราเคยฝากไว้ในหลายคลิปละ ผมฝากเพจ ISUZU ป้ายแดงต้องเซลหลอดนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube ชื่อช่องหลอดบางพูนนะฮะ ลูกค้าที่ต้องการเป็นเจ้าของนะครับสามารถโทรสอบถามหรือ จองออนไลน์ผ่านบริษัทได้เลยนะครับ เราสามารถรับหรือจะเลือกรับ ให้เราไปรับจองถึงที่หรือจะส่งรถถึงที่นะครับอย่างวันนี้ก็คันนี้เตรียมส่งมอบแล้วเหมือนกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะฮะ 089 444 7256 089 444 7256 สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับติดตามกันมาตลอดเวลา สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งครับ